หุ้นกู้บริษัทเอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดนะครับหรือ Lotuss นะครับประกอบธุรกิจค้าปลีกภายใต้ชื่อแบรนด์ Lotuss นะครับออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับอัตราดอกเบี้ยอายุ 7 ปี 5 เดือน 25 วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.56% เป็นหุ้นกู้ระดับ A บวกนะครับเสนอขายประชาชนทั่วไปนะครับสามารถจองซื้อได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดนะครับ หรือ Lotus นะยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับโดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับเสนอขายประชาชนทั่วไปและหรือผู้ลงทุนสถาบันนะครับโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ โดยออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด 4 ชุดหลักด้วยกันนะครับชุดที่ 1 อายุ 1 ปี 5 เดือน 25 วัน อัตราดอกเบี้ยนะครับสูงถึง 2.9% ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 เสนอขายไม่เกิน 1,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาทนะครับ ชุดที่2นะครับหุ้นกู้อายุ 3 ปี 5 เดือน 25 วัน อัตราดอกเบี้ย คงที่ 3.14% ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับเสนอขายไม่เกิน 3,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,500 ล้านบาท ชุดที่3นะครับหุ้นกู้อายุ 4 ปี 5 เดือน 25 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.38% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับ เสนอขายไม่เกิน 3 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายชุดที่ 4 อายุ 7 ปี 5 เดือน 25 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.56% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2574 นะ เสนอขายไม่เกิน 1 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับโดยรวมหุ้นกู้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 9 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน 9,000 ล้านบาทนะครับ โดยผู้ออกหุ้นกู้เสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้นะครับภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดนะครับปี 2566 วงเงิน 95,000 ล้านบาทนะครับซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัท เอก-ชัย ดีสทริบิวชั่น ซิสเทม จำกัดปี 66 นะครับวงเงิน 95,000 ล้านบาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันดับความน่าเชื่อถือ A บวกแนวโน้มอันดับนะครับโดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 เสนอขายนะครับวันที่ 22 23 24 เมษายน 2567 นั่นเองผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับ ก่อนจากกันเรามาดูตัว fact sheet กันหน่อยดีกว่านะครับ fact sheet ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยง โดยความเสี่ยงของหุ้นกู้มี 3 หัวข้อหลักๆ 1. ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมนะครับ การควบบริษัท ธุรกรรมการควบบริษัทระหว่างนะครับ CPAXT นะครับกับบริษัทได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรายการดังกล่าวมีความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับหนังสืออนุญาต ใบอนุญาตสิทธิ์และสิทธิประโยชน์อื่นๆ ความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับสัญญาทางธุรกิจ ความเสี่ยงทางด้านภาษี ความเสี่ยงด้านค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกรรมดังกล่าว และความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับ 2. ความเสี่ยงจากการที่ผู้ลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทมีการออกนะครับและเสนอขายในครั้งนี้ไม่มีสิทธิ์คัดค้านธุรกรรมการควบบริษัทนะครับ ผู้ลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทเอกชัย Distribution System ครั้งที่ 1/2567 จะไม่มีสิทธิ์คัดค้านธุรกรรมการควบบริษัทเนื่องจากการออกหุ้นกู้ทั้ง 4 ชุดจะเกิดขึ้นภายหลังจากวันปิดสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ เพื่อกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นกู้ที่มีสิทธิ์คัดค้านธุรกรรมการควบบริษัทนะครับ ทั้งนี้ผู้ลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทในครั้งนี้จะมีสถานะเป็นผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัทใหม่ ภายหลังจากธุรกรรมการควบบริษัทแล้วเสร็จนะครับ โดยมีสิทธิ์และหน้าที่ของผู้ถือหุ้นกู้ในบริษัทใหม่เช่นเดียวกับสิทธิ์และหน้าที่ของผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัทนั่นเอง 3. ความเสี่ยงจากการนำช่องทาง True Money Wallet มาใช้ในการทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับหุ้นกู้ของบริษัทนะครับ หากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถชำระค่าจองซื้อหุ้นกู้ผ่าน True Money Wallet ได้ หรือเกิดความล่าช้าข้อพิพาทในการทำธุรกรรมผ่านช่องทางดังกล่าวอาจจะทำให้ผู้ลงทุนไม่สามารถเข้าลงทุนในหุ้นกู้ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับคำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน 1 ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ